เราจะรู้ได้ยังไงว่าเพลงไหนสามารถลงได้ วันนี้มีพี่น้องถามเข้ามา พี่บ่าวแนะนำแบบนี้พี่น้องถ้าเป็นไปได้ อย่าใส่เพลง เพราะว่าปัญหาเกิดมาหลายคนแล้ว หนึ่งในนั้นก็คือพี่บ่าวอีกแล้ว พี่บ่าวมีปัญหาเยอะมาก เพจอร่อยมากเลย เป็นเพจที่ทำอาหาร และก็ใช้เพลงประกอบ เพลงนี้ได้มาจาก Facebook ที่เขาแนะนำว่าเป็นเพลงที่ไม่มีลิขสิทธิ์ และก็แปลกมากใช้ได้ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube เลย พี่บ่าวใช้เพลงนี้ทำมา 4 ปีกว่า เมนูอาหาร 700 กว่าเมนู ปีที่ผ่านมาอยู่ๆมีการแจ้งเตือนหลังบ้านว่า เพลงนี้ติดลิขสิทธิ์ เฮ้ย อยู่ๆเพลงที่เราใช้เป็นประจำติดลิขสิทธิ์ ไปดูหลังบ้าน คลิปเหลืองพรึบ โอ้โห สร้างรายได้ไม่ได้ เท่านั้นไม่พอ YouTube ใช้เพลงเดียวกัน ชื่อเมนูและต่อท้ายว่าติดลิขสิทธิ์ ชื่อเมนูลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์ โอ้ย 700 กว่าเพลง ทำยังไงแล้วทีนี้ ก็ YouTube เขามีวิธีการคือ ให้เราเนี่ยสามารถเปลี่ยนเพลงได้โดยที่ใช้คลิปเดิมที่อยู่ใน YouTube นะ เราก็ไปเลือกเพลงใน YouTube มา แล้วก็เข้าไปที่คลิปที่เราต้องการเปลี่ยนนะ กดแก้ไข กดถัดไปถัดไป กดเปลี่ยนเพลง แล้วก็รอการตรวจสอบใน Facebook ก็ขั้นตอนเยอะกว่า ดีที่เก็บคลิปต้นฉบับไว้ ก็เอาคลิปต้นฉบับเข้าโปรแกรมตัดต่อ เปลี่ยนเพลง แล้วก็ดาวน์โหลดมาโพสต์ใหม่ ลบคลิปเดิม นั่นคือขั้นตอน นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้น เดี๋ยวพี่บ่าวให้ดูตัวอย่าง ดีที่ผ่านไปประมาณ1 เดือน ปรากฏว่าเจ้าของเพลงเขาเปลี่ยน บอกว่าเป็นลิขสิทธิ์นะ เพลงมีลิขสิทธิ์ แต่อนุญาตให้สร้างรายได้ได้ลองคิดดูว่าถ้าเราต้องเปลี่ยน 700 กว่าคลิป ใช้เวลาเท่าไหร่ แล้วเพื่อนพี่บ่าวก็เจอณตอนนี้ยังแก้ไม่หมดเลย ดังนั้นถ้าไม่จำเป็นอย่าใส่ ไปดูสิ่งที่พี่บ่าวเจอก่อน และก็ค่อยดูวิธีการใส่เพลง นี่คือขั้นตอนที่เขาจะทำการตรวจสอบลิขสิทธิ์เขาระบุเลยว่าตรวจพบเนื้อหาที่มีลิขสิทธิ์ในวิดีโอของคุณ เราก็กดดูเพิ่มเติม เขาเปลี่ยนให้ว่าผู้ถือสิทธิ์อนุญาตให้ใช้เพลงนี้ การเผยแพร่วิดีโอนี้จะไม่ส่งผลกระทบต่อการมองเห็นวิดีโอ การสร้างรายได้วิดีโอหรือเพจของคุณ นี่คือสิ่งที่เขาเปลี่ยนให้ใหม่ พี่บ่าวก็โอ้โหโล่งใจไปไม่ต้องเปลี่ยน ทีนี้มาดูขั้นตอนการเลือกเพลงใส่คลิปของเรา พอเรามาที่เพจด้านบนก็จะเขียนว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ ถ้าหากว่าเราจะโพสต์คลิปยาวก็กดเข้าไปตรงนี้ ต่อมาด้านล่างสีฟ้าๆสร้างสตอรี่ ถ้าหากว่าเราต้องการโพสต์ภาพโพสต์คลิปเป็นการสร้างสตอรี่ก็กดเข้าไปใส่เพลงตรงนี้ ที่เป็นความต้องการเยอะๆน่าจะเป็นการสร้างคลิปreelsกดเข้าไป พอกดเข้ามาแล้วเขาต้องการให้เราเลือกคลิปแบบก็เลือกคลิปนี้เข้าไปฟึบ เป็นแบบนี้ ถ้าหากว่าพี่น้องต้องการแก้ไขคลิป ก็กดแก้ไขคลิปreelsพี่บ่าวไม่ต้องการแก้ ดังนั้นก็จะไปที่คำว่าเสียงด้านบน กดฟุบเข้าไป ในกรณีที่เราต้องการเพิ่มเพลง ก็กดเข้าไปตรงนี้เลย เพิ่มเพลง พอกดเข้ามาปุ๊บเขาก็จะแนะนำเราเลยว่าสำหรับคุณเขาก็เลือกมาให้ว่าเพลงนี้ว้าว ไม่มีค่าลิขสิทธิ์ Good Day ส่วนแบ่งค่ารายได้ ความสุขในทุกวัน ส่วนแบ่งค่ารายได้ ต่อมาด้านล่าง เขาก็จะเขียนว่าไม่มีค่าลิขสิทธิ์ เพลงเหล่านี้เราสามารถใช้ได้ทั้งหมดเลย ยังมีอีกเยอะเลย เราก็สามารถกดเข้าไปดูได้ ปุ๊บเข้าไป นี่คือเพลงที่ไม่มีค่าลิขสิทธิ์ที่เราสามารถนำมาใช้ได้ ถ้าเราอยากฟังเพลง เราก็กด play ด้านขวามือสุด We need a doctor ตรงนี้ปุ๊บเข้าไป เราก็กดฟังได้เลย เพลงไหนที่เราต้องการ อะไรแบบนี้พี่บ่าวจะย้อนกลับมา นั่นคือเพลงที่ไม่มีค่าลิขสิทธิ์ ต่อมาเพลงที่กำลังมาแรง ตรงนี้เราก็ต้องสังเกตดู เพลงแรก Happy Day ไม่มีค่าลิขสิทธิ์ เราก็ดูบางเพลงนะช่ำๆเนี่ยส่วนแบ่งค่ารายได้ เพลงใหม่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นส่วนแบ่งค่ารายได้ เราก็สามารถเลื่อนแล้วก็เลือกเพลงที่เราต้องการได้ พี่บ่าวจะเลือกเพลง Happy Day ไม่มีค่าลิขสิทธิ์ วิธีการเลือกก็มี 2 แบบ แบบแรกก็ดับเบิลคลิกไปที่ Happy Day เลย แบบที่ 2 ก็กดเข้าไป แล้วก็กดเลือก Happy Day ปุ๊บเข้าไป เพลงก็จะมา โอเคแล้วทีนี้ก็กดถัดไป พอกดถัดไปก็จะเป็นขั้นตอนของการโพสต์ พี่น้องก็ใส่แคปชั่น เขียนรายละเอียดต่างๆ ใส่แฮชแท็กให้ตรงกับคอนเทนต์ของเรา แล้วก็กดแชร์ได้เลย นั่นคือการที่เราจะเข้าไปเอาเพลง แล้วก็ใส่เข้ามาในคลิปของเราสำหรับพี่น้องที่มาฟังคลิปนี้เป็นคลิปแรก พี่บ่าวแนะนำเลยว่า พี่น้องจะเกิดความเข้าใจในเรื่องของการสร้างรายได้ทั้งหมด ให้ไปดูคลิปแรกที่พี่บ่าวทำไว้ ชื่อว่า ครีเอเตอร์มือใหม่ 001 ในส่วนตรงนั้นเนี่ยพี่บ่าวได้รวบรวมความรู้จากประสบการณ์ในการทำเพจเอาไว้ สำคัญมาก อยากให้พี่น้องเริ่มต้นให้ถูกวิธี ไปดูคลิปแรกเลยสำหรับการใส่เพลงก็มีรายละเอียดแค่นี้ ขอพี่น้องครีเอเตอร์ทุกคนประสบความสำเร็จในการทำสู้ๆนะครับ